นี่ เอาไปบี
กูสิเอาโทรศัพท์ไปใส่ดีวะ ไว้นี่แล้วกัน
มันมีทางลัดติฮึกูเห็นอีนั่นมันโดดขึ้นถึงเอียงนี่ล่ะ
อิหยัง มี มันเป็นทางอันที่ต้องตีให้แตก
โอ้ยไฟเอาสไป โอ้ย อ่ะ ชิวนี่
ลัชเลยวะ แบบลัชไปเลย
เล่นตัวอย่างนี้
กูดับสโมกแล้ว
อ๋อ
กูยิงให้ยิงให้
เอ้ยยิงมาถึง
เอาเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยขึ้นยิงมาถึงอ่ะ เฮ้ยผู้ใดสับไป
โอ้สโมกมัน เฮ้ยสไปโอ้ยเหี้ยแชมเบอร์ พ่อหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงขากู
เอ้ยเอ้าหมดธรรมดาไม่ขึ้นได้เงินหลายแล้ววะ เอ้าผู้ใดถิ่มสไปให้กู
ปกติดีแล้ว
ปกติกูหนามีเงินเยอะขนาดนี้ อ๋อ เหี้ยลามาดูละ โยนสไปลงแม่งกู
โอ้โหเอามาเอามาเอามา Refreshing มันอยู่นี่ โดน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  อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กำลังไปกำลังไป หนึ่งจากหนึ่ง เหี้ยเลือดละสาม
อุ้ย เหี้ยเต็มเลยเต็ม
ว่าเห็นหง
เน็ตแดงไอ้เหี้ยมันวับ
ไอ้สวย <laughs>
หน้าจอกูคือสว่างอยู่วะมันไม่ปรับความสว่างมาเนี่ย
เมาวะเนี่ย
หมอ
<laughs> เมาไงเลยสว่างผิดปกติ
มันสว่างอีหลีเนาะ คือกูเปิดไฟอันนี้กู
โอ้โห มันหนาเลยกู
สวย Newneww หิว
เฮียกูตายแล้ว
เอาเอา เอาอ๋อมึงเล่น
กูเล่นเจ็ด
เจ็ดเนาะเอามันเล่นเลน่าไอ้เหี้ย กูมึงเล่นเลน่า
อุ้ยปืนปืน
พ่อเขาพ่อ
ลูกซองลูกซอง
พ่อกับงั้นมึงเล่นเก่ง โอ้โห อีเข้ามาแมวอีก
เฮียละ ปกติกูเก่งอยู่แล้ว
แม่สว่างอีหลีดิ
มันดันแบบ ด้านนี้แบบโคตรไกลกูมันไกลก็ Xbox อีก
ฮะ
ไกลก็ด้าน Xbox ด้านน้ำแข็งเลย
Xbox เหี้ยยังไอบ็อกไอ้เหี้ย โอ้โห Xbox แมว
ยังเข้าเดียวก็พอเลย แต่ว่าทางเขาไปทางเดียวอ่ะ เจ็บ
ดับ ดับโมกแล้ว โดนโดน มีคนออฟ หมดละหมดละ
สุบกูสุบกู
Refreshing ชุบแม่ง ดับโมก
ไปดิเพื่อน
ไปดิมึงดูเอลลิสไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ้าวถึกมู
อีหลังหลังหลัง
ไอ้เหี้ยแม่ง มันเดาหลังไอ้เหี้ย
กูรอยิง
เฮ้ย
<laughs>
แมวจี้
ไอ้กูอยากมันพอเลยกูอยากมัน
โอ้โห จ้องแค่นี้อยู่ ไม่ได้ใส่อันสเปซบาร์ ยังหลอนอ่ะ อีโอ
หลอนวะนี่
เหี้ยโอ้ยหลอนว่ะ
ข้าหลอน
กูสิได้อีหลีมึงเบิ่งเงินกูนี่
ว้าย เกับตกอุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
สไนมันนี่มันวันทูเพย์เลสเฟนี่นิวกระโดดลัดไปทางเนี้ย
เฮ้ยเน็ตกูปิงน้อยๆอยู่นี่
กด
ทำไมมันดีหอ
กระโดดแล้วกด กระโดดสเปซบาร์แล้วกดพุ่งไหม
ว่ากูเก่งขนาดนั้นเลยวะ
ฮอด อุ้ย
ว้าย
One enemy remaining.
โอ้โห
Spike down A.
วิ่งไปไหนกูไม่ได้เห็นอย่างเลย
โอ้โห เฮ้ยอย่าบังกูเหี้ย
เอ้ย
บอกกู
แม่งกูยิง
สิตายห่าเอา
อุตส่าห์มาซอยมึงอ่ะ มาซอยมึง
บังกู ซอยเหี้ยซอยให้กูตายอ่ะ
2 กับ 1
วอร์มวอร์มวอร์มตาแรก
แมนตอนแรกวอร์ม
ขนาดเชมเบอร์อยู่ตรงหน้าแท้ๆเมื่อกี้อะกูยังยิงไม่ถึงเลย
กูก็ยิงว่าถึงสโมกไข่ลาม
เฮ้ย หนีทำไม
โอ้โหแม่งอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า โว้ นี่เบิงเบิงเบิง
อุ้ย
เบิง บอกแล้วว่ากูซื้อได้ไอ้เหี้ย
เหี้ย
พีโอ แต่กูมาซื้อกูโอเดนอะกูคนละโอ
ไม่ใช่กู เอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพูดอะไรวะ ทีที
อ๋อเล่นหน้ากู
ร้อยแมงแถววะ
โอ้โห
ว้าย กูยังเอออะ
กูสโมกหนักเลยมันยางมากละ มันวาบมันวาบเข้มเบอร์วาบ โอ้โหมันรัชชิบหายแล้ว สโมก
แม่มึงยิงไม่โดนเลยไอ้เชี่ย
โดนโอ้ยดูมึงสิบอดี้บักบอกว่าหาแมวยัง
เฮ้ย กู ไอ้เหี้ย แม่งยังวะเห็นว่าไอ้เรียนมีมาแทงกู
นี่หรอ
Last player standing.
โอ้โห
อีเหี้ยกูยิงกูถือแบบมันว่าถือกูเห็นหอนห้อยกระสุนน่ะ
แม่งบอดี้บอกกูสองเทื่อแล้วเฮีย
เหี้ยมันคือยิงมาถือวะ
เมื่อกี้หลอนจริง
กลัวแล้ว
สัตว์ตัวอยู่ข้างด้านข้างแม่งก้มหยิบปืน
เอา
ไอ้เห
โอ้ยยังกูเห็นคือี้ยังมันมีคนอยู่ไกลคือเอามีดมาแทงนี่แหละกูเลยหันลงไปเบิ่ง
ย
กูเลยหันหา กูยังงงอยู่เลย
บักบิมสโตน บิมสโตนอยู่มุมเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ แม่ง
กูยังไม่เห็นเลย
มุมเลย
กูนึกว่ามีคนมาไกลกูไงเหี้ย
อยู่มุมมันก้มเก็บปืนอย่างโหดเลยว่ะ เนี่ย มันอยู่มุมนะมันเล่นปืนนี่เสร็จมึงก้มเอาบอลอยู่เฉยอะ
อุ้ย
อย่างโหด
เชี่ย
เฮ้ยเอาวะ แต่บ่ตายนะ
แม่งกูว่าสิตาย โอ้ย
กู picking no pick picking ละ เฮ้ย
โอ้ยกูยิงมาถือว่านี่มันนี่
กูสโมกบ่ได้เฮ้ยสวย
อ้าวกูบอกแล้วไง
มาดิครับมาดิครับโอ้ยเจ็บมากนู่ เชมเบอร์เจ็บ
ไอ้เหี้ยมันคือมาถือ
นี่ ไง
โอ้โห ไอ้เหี้ย ยางมาคือหลูเลยอ่ะ
อ้าว จังหวะเผลอ ยิงมันทำไมมึงหันหนีแลนหาเม
กูระเบิดเรามาสนใจยังไง นี่เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้
ของแท้ เหี้ยกูเกิดตีแล้ว
อันนี้ต้องแชมป์อันนี้ต้องแชมป์
ผ่านกันเถอะ
อุ้ย กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
สโมก
ว้าย
มันสโมกคิดกู แต่ว่า
เอ้า
โอ้โหกูบ่ทันละ
เฮ้ยมาถึงได้จังได โอ้กูสิตายอีกละ แหละ cover ทีม เออโอ้โห
บ่มีไผ
เอ้าเน็ตกูปิง โอ
เงียบ้
เอ้า เรียกเน็ตกูปิง เสียเวลาจริงๆโอ้ยเชี่ย
มีหมด
อะไรวะ
อี